มากินคุกกี้ดิบกัน ช่วงนี้น้องคุกกี้ อุ๊ย มันตั้งได้ด้วยอะช่วงนี้คุกกี้โดคือ mass มากนะคะ อันนี้ก็คือมาจากครัวเมย์ทำเองนะ หนักชิ้นละ 1 กิโลต้องหยิบได้สองมืออะมันใหญ่มาก ข้างในก็คือจะเป็นช็อกโกแลตชิพแบบนี้ คือรสชาติเหมือนกินคุกกี้จริงๆ แต่รู้สึกแอบฝืดคออะเพิ่มความไม่ฝืดคอนะ จุ่มนม คุกกี้โดอันนี้คือเมย์ใช้แป้งที่แบบผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะ ก็เลยทานดิบได้ อร่อยขึ้น คล้ายๆ soft คุกกี้อะอร่อยดีนะ อันนี้เป็น M&M นะคะ ข้างในก็เป็นช็อกโกแลตชิพนะ ชอบอันนี้มากกว่านะรสช็อกโกแลตชิพไม่ใช่ช็อกโกแลตชิพที่มันไม่ค่อยหวานมาก พอกินได้กันกับคุกกี้โดแล้วมันไม่หวานเจี๊ยบอะแม้ว่ากินกับวิปครีมน่าจะฟิน กินกับวิปครีมแล้วอร่อยขึ้นนะ มีความนัวๆ เหมือนเค้กอะไรไม่รู้สักอย่าง